วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีเจ้า เจ้าปีนายน้องมิตรแก้วสหายคำ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่บ้านป้าแมว วันนี้เป็นวันเสาร์ทุกคน หิมะลงนะคะ ดูต้นไม้ ปกคลุมด้วยหิมะทุกคน นี่ก็รั้วนะคะสวยไหม ป้าว่าสวยดี แต่มันหนาวนะคะ ดู หิมะปกคลุม เดินอย่างเงี้ยปลอดภัยนะคะ เพราะว่ามันเป็นสนาม แต่ถ้าปูนมันจะลื่นได้นู้นค่ะป้าชอบมาก ป้าชอบมากทุกคน ไม่เอ่ย มีนกด้วย นกก็ร้องเหมือนกับหน้า เหมือนกับหน้าใบไม้ผลิเลยนะคะ ไม่เงียบไม่เหงาทุกคน จุ๊กแจ๊กจุ๊กแจ๊กจุ๊กแจ๊กได้ยินไหมเอ่ย ตัวเล็กๆนะคะ ตัวเล็กๆ นี่ถ้ามีแสงทุกคน ถ้ามีแสงแดดด้วยจะยิ่งสวยนะคะอย่าให้ล้มเชียวนะ อย่าให้ล้มเชียวนะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกทุกคน คงไม่คิดจะมาอีกนะคะ ไม่สนุกนะคะ กลับไทย กลับไทยถาวร กลับไทยถาวรนะคะไม่จำเป็นก็ไม่อยากมานะคะ เอะเอะ มูชูมูชู เอะเอะ ไม่สนใจเลย เอะเอะ มูชู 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 น่ารัก นี่เป็นสถานที่ราชการทุกคน Union Deville Union Deville อ๋อ Commune de Wallonie โอ้ บาลูนีทุกคน เขตภาค ภาคใต้ สวยไหมเอ่ย สวยไหม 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 <laughs> ดูคนแก่ <laughs> ดูคนแก่นะคะ คนแก่อยู่ในโน่น คนแก่ หนาว แต่ไม่เยอะนะทุกคน ห้า ห้าองศานะคะ ไม่หนาวมากนะ แต่ว่าหิมะ โอ้ โอ้ อืม สวยไหม ดูเงา ดูเงา ดูเงาในกระจก ขาวไปหมดเลยนะคะ ขาวโพลนเลย วันนี้ป้าใช้กล้อง GoPro เป็นแล้วนะ เสียบแบตเตอรี่เอง แต่ว่ายังมุบออกจากเครื่องมาสู่ตรงนี้ไม่ได้ ในมือถือไม่ได้ ปล่อยคลิปไม่ได้ ป้าถึงได้ใช้กล้องจากสมาร์ทโฟนเนาะ โอ้โห หนาว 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 หนาวมือ เย็นเยือกเลยทุกคน เพราะว่าป้าไม่ได้คุม ป้าไม่ได้คุมอ่ะ นิ้วเนาะ เปิดนิ้วนะคะ ปวดนิ้ว ค่อยๆลง ไม่คุ้ม หกล้มหกลุกมาไม่คุ้มนะคะ หกลุก หกลุกไม่คุ้ม โอ้ยเอ้ยป้าเหยียบอึหมาไปแล้ว เขาหมกอยู่ใต้ เออเหรอเขาหมกอยู่ใต้อะใต้ทรายขออภัยนะคะ ถ้าเบี่ยงกล้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ